อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัศศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวะอิมามิลมุรสลีนฮะบีบินามุฮัมมัดินบินอับดุลิลลาฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะดุยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายการของเรา นะครับ
เออจริงตอนไม่ใช่
ซีรีส์ สี่สิบหะดีษสำหรับเยาวชน สี่สิบหะดีษอิหม่ามนะวะวีนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นหะดีษที่มีความสำคัญ ทุกคนที่เป็นมุสลิม ไม่ใช่แค่เพียงอัลกุรอานเท่านั้นที่ท่านต้องอ่าน แต่หะดีษของท่านนบีท่านก็ต้องรู้เพราะหะดีษคือ การกระทำคำพูดการยอมรับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งจะมาอธิบายอัลกุรอานอีกทีหนึ่งท่านละหมาดได้เพราะมีหะดีษของท่านนบี ที่ท่านทำการถือศีลอด รู้ว่าถึงช่วงไหนเวลาไหนก็มาจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับตอนนี้เรามาอยู่ในหะดีษที่ยี่สิบสามครับ
เป็นนิรันดร์
มีรายงานอันอาบีมาลิกอันฮาริสบินอาซิมอันอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอนกอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีรายงานจากท่านอบีมาลิกอันฮาริสบินอาซิมอันอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัตตุฮูรุชัตรุนอีมานี
รู้น่าจะ มีคนเอาไปแล้ว
การทำความสะอาดหรือความสะอาดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธา ความสะอาดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธาวันฮัมดุลิลลาฮิตัมละอุนมีซานะ วะซุบฮานัลลอฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิตัมละอานีเอาตัมละอูมาบัยนัสสมาอิวัลอัรฎ์คำว่าอัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์นั้น ตัมละอุนมีซานคำนี้มันจะทำให้ตาชั่งนั้นเต็ม วะซุบฮานัลลอฮ์และคำว่าซุบฮานัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์อัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลละห์และคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์สองคำนี้จะมาเติมเต็มให้ทั่วทั้งไบนัสสมาอิวัลอัรฎ์ทั้งทุกสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินแปลว่าความดีงามของคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ซุบฮานัลลอฮ์ยิ่งใหญ่กว่าทั้งในชุดชั้นฟ้าทั้งพื้นพิภพนี้ทั้งหมดวัสศอลาตุนูรุนการละหมาดนั้นถือเป็นรัศมี การละหมาดนั้นถือเป็นรัศมีวัสซอดะกอตุบุรฮานุนและการทำซอดะกอนั้นถือเป็นหลักฐานในวันกิยามะห์เป็นหลักฐาน วัสซอบรุดิยาอุน และความอดทนนั้นถือเป็นแสงสว่าง วันกุรอานุฮุจญะตุลละกะเอาอะลัยกะ และอัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นหลักฐาน ที่จะมาสนับสนุนท่านหรือเป็นหลักฐานที่จะมามัดตัวท่าน กุลลุนัสยักดูทุกคนพร้อมที่จะแสวงหาคุณงามความดีด้วยกับตัวของพวกเขาฟะบาอิอุนนัฟซะฮูฟะมุอติกุฮาเอามูบิกุฮา ดังนั้นเขาจะขายตัวของเขาให้กับพระองค์อัลลอฮ์ ดังนั้น เขาเองจะไม่ฟะมุอติกุฮาดังนั้นเนี่ยเขาเองจะเป็นผู้ที่ปลดปล่อยตัวของเขาเอง เอาหมู่บิกุฮาหรือเป็นผู้ที่ได้รับความหายนะด้วยกับตัวของเขาเอง รอวะฮุมุสลิมบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษนี้กำลังสอนอะไรครับ หะดีษนี้กำลังสอนอะไรคำว่าตูฮูรุชะตุรุนอีมานตรงเนี้ยที่แปลว่าการทำความสะอาดหรือความสะอาดเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธานักวิชาการได้อธิบายคำว่าเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธาตรงนี้หมายถึงอะไรรู้ไหม หมายถึงอะไรรู้ไหมครับเรื่องของการ เรื่องของการอาบน้ำละหมาด
อืม
ดังนั้นเนี่ยใครก็ตาม ที่ไม่มีน้ำละหมาดละหมาดได้ไหม ละหมาดไม่ได้ นะครับ อย่างน้อยต้องมีการต้องมีน้ำละหมาดหรือมีการตะยัมมุมแทนการอาบน้ำละหมาดหรือมีเหตุจริงๆนะครับดังกล่าวนั้นถือว่าเงื่อนไข ที่ทำให้มีอีหม่านที่สมบูรณ์เพราะอัลกุรอานได้เคยเรียกการละหมาดว่าอีหม่าน และครึ่งหนึ่งของอีหม่านคือ การอาบน้ำละหมาดครับ และการอาบน้ำละหมาดถือเป็นการต่อฮารอหรือตุฮูรการทำความสะอาดนั่นเอง และก็ต่อมาก็เป็นการบ่งบอกถึงความประเสริฐของการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ท่านจะกล่าวที่ใดก็ได้ ซุบฮานัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์อัลลอฮ์นี่คือความยิ่งใหญ่ของการซิกรุลลอฮ์ และต่อมาการละหมาดนั้นเป็นนูรเป็นรัศมีกี่มากน้อยเลยครับ ทุกคนที่ละหมาดอัลลอฮ์ให้ทางออกกับเขา และซอดาเกาะห์ถือเป็นหลักฐานหลักฐานในวันกิยามะห์ว่าเขาทำการบริจาคและซอดาเกาะห์ที่เป็นวาญิบคือการจ่ายซะกาต นะครับ วะซอบรุดียาอุน และการ อดทนความอดทนถือเป็นดียะเป็นแสงสว่างทำไมเป็นแสงสว่าง ทำไมความอดทนถึงเป็นแสงสว่าง เพราะกี่มากน้อยแล้วที่มีบททดสอบมาประสบกับชีวิตของท่านแต่ท่านสามารถที่จะผ่านมันไปได้คือเงื่อนไขที่ท่านจะผ่านไปได้คือท่านต้องมี ความอดทน นี่สำคัญนะครับต้องมีความอดทน เพราะความอดทนนี่แหละที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยความอดทนจึงเป็นแสงสว่างในยามที่มืดมิด ดังนั้นสำคัญนะครับความอดทนคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาต้องอดทนไหมอดทนเรียนคนทำงานต้องอดทนไหมต้องอดทนทำงานเพื่ออะไรอ่ะ ท่านอดทนเพื่อที่จะได้ความสำเร็จ คนค้าขายต้องอดทนไหมค้าขายอดทนทำงานก็ต้องอดทนทุกอย่างต้องใช้ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นความอดทนนั่นแหละครับคือแสงสว่างที่ทำให้ท่านได้สิ่งที่ท่านต้องการ และอัลกุรอานจะเป็นหลักฐานสนับสนุนท่านหมายถึง อัลกุรอานสนับสนุนท่านเมื่อท่านปฏิบัติที่ถูกต้องตามอัลกุรอานและสุนนะห์ แต่ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติค้านกับอัลกุรอาน อัลกุรอานจะมัดตัวท่านในวันกิยามะห์นั่นเอง ดังนั้นคนที่ขายตัวของเขาให้กับอัลลอฮ์ เมื่อเขารู้แล้วอัลลอฮ์เป็นเจ้า และเขาขายตัวของเขาให้กับพระองค์อัลลอฮ์ แน่นอนครับว่าเขาปลดปล่อยตัวของเขาให้อยู่ในคุณงามความดีแต่มีไหมนักวิชาการอธิบายคนที่ขายตัวของเขาให้กับชัยฏอน ให้กับการตามอารมณ์สุดท้าย ในโลกหน้าเขาจะต้องโดนลงโทษ นี่คือความหมายจากหะดีษบทนี้นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ได้จากหะดีษบทนี้หนึ่ง ความประเสริฐของการมี การทำความสะอาด สองความประเสริฐของการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ซุบฮานัลลอฮ์ นะครับและก็ยืนยันเรื่องของตาชั่งที่จะมีในวันกิยามะห์ด้วยเรื่องความประเสริฐของการละหมาด นะครับความประเสริฐของการทำซอดะกอฮ์ ความประเสริฐของ ความอดทนนะครับและก็สนับสนุนให้ทุกคนเอาใจใส่ในเรื่องอัลกุรอาน สนับสนุนให้มีการเอาใจใส่อ่านไม่พอตะดับบุตรใคร่ควรและปฏิบัติด้วยนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ และสุดท้ายครับ ระวัง ตักเตือนในหะดีษบทนี้ระวังทุกการงานที่เป็นความชั่วจะทำให้คนคนนั้นเป็น คนที่อยู่กับชัยฏอน และชัยฏอนจะนำพาเขาสู่ไฟนรกนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญจากหะดีษบทนี้ ประการต่อมาครับหะดีษอีกหะดีษบทหนึ่งหะดีษที่ยี่สิบสี่เป็นหะดีษที่สำคัญมากและผมค่อนข้างประทับใจหะดีษบทนี้เพราะว่าหะดีษบทนี้ หลายคนเปลี่ยนแปลงเพราะหะดีษบทนี้ อันอบีซะรินอันกิฟารี รอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีมายะรวีฮิอันร็อบบิฮิอัซซะวะญัลอันนะฮูกอน มีรายงานจากท่านอบีซะรินอันกิฟารี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ มีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟีมายะรวีฮิในสิ่งที่ท่านนบีรายงานมาจากพระผู้เป็นเจ้าอีกทีนึง หะดีษนะ แต่นบีบอกว่ารายงานมาจากใครมาจากพระองค์อัลลอฮ์ อันนะฮูกอนว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า หะดีษบทนี้เขาเรียกว่าหะดีษกุดซี หมายความว่าไงครับหะดีษกุดซี หะดีษที่นบีพูดแต่ไม่ใช่อัลกุรอานนะเป็นหะดีษที่นบีพูดแต่อ้างอิงกลับไปถึงพระองค์อัลลอฮ์ ซึ่งหลังจากนี้เป็นกะลามุลลอฮ์เหมือนกันก็คือหะดีษบนเนี้ยนบีกำลังเล่าว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงบอกอะไรกับท่านนบี พระองค์อัลลอฮ์ทรงบอกว่ายาอิบาดีอินนีฮารอมตุซุลมะอะลานัฟซีวะญะอัลตุฮุบัยนะกุมมุฮัรรอมันฟะลาตะซอละมู โอ้บ่าวของข้าแท้จริงข้าได้ห้ามการอาธรรมให้เกิดขึ้น ไม่มีการอาธรรม พระองค์ทรงห้ามตัวเองไม่ให้มีการอาธรรม และพระองค์อัลลอฮ์ทรงทำให้การอาธรรมระหว่างพวกเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามดังนั้นพวกท่านทั้งหลายอย่าได้อาธรรมซึ่งกันและกัน ยาอิบาดีกุลลุกุมดอลุนอิลลามันฮะดัยตุฮูฟัสตะฮดูนีอะฮดิกุมโอ้บ่าวของข้าทั้งหลายทุกคนในหมู่พวกท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่หลงผิดมาก่อนยกเว้นข้าเป็นผู้ให้ทางนำกับเขา ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงขอทางนำต่อข้าและข้าจะให้กับพวกเจ้า ยาอิบาดีกุลลุกุมจาอิอุนอิลลามันอัตอัมตุฮูฟัสตะตอิมูนีอุตอิมกุม โอ้บ่าวทั้งหลายของข้าทุกคนในหมู่ของพวกเจ้าคือคนที่มีความหิวโหย ยกเว้นข้าเป็นผู้ให้อาหารกับเขาดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงขออาหารต่อข้าข้าจะให้อาหารกับพวกเจ้า ยาอิบาดีกุลลุกุมอารินอิลลามันกะซาตุฮูฟัสตักซูนีอักซิกุมโอ้บ่าวของข้าพวกเจ้าทั้งหลายทั้งหมดนั้นคือเปลือยกายไม่มีอะไรเลย ยกเว้นข้าเป็นผู้ให้เครื่องนุ่มห่มกับพวกเขา ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงขอเครื่องนุ่มห่มจากข้าและข้าจะให้กับพวกเจ้า ยาอิบาดีอินนะกุมตุกติอูนบิลไลลิวันนะฮาริวะอะนะอัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอาฟัสตัฆฟิรูนีอัฆฟิรละกุมโอ้บ่าวของข้าเอ๋ยแท้จริงพวกเจ้าทำความผิดทั้งทั้งกลางวันและกลางคืน พวกเจ้าทำความผิด ผิดพลาดทั้งกลางวันทั้งกลางคืนหรือทั้งกลางคืนทั้งกลางวันและข้าเป็นผู้ให้อภัยความผิดทั้งหมดพวกเจ้าทั้งหลายจงขออภัยโทษต่อข้าและข้าจะให้อภัยกับเจ้ายาอิบาดีอินนะกุมลันตับลุกูดรรีฟะตะดรรุนีวะลันตับลุกูอะนัฟอีฟะตันฟะอูนีโอ้บ่าวของข้าแท้จริงพวกเจ้าการทำอันตรายของของข้า ที่เจ้าจะทำอันตรายต่อข้า มิอาจที่จะมาถึงข้าได้มิอาจจะมาทำอันตรายต่อพระองค์อัลลอฮ์ได้และการที่การให้ประโยชน์ของข้าที่ให้กับพวกเจ้าพวกเจ้าก็มิอาจที่จะเอาประโยชน์นั้นมาให้กับพระองค์ได้แม้แต่น้อย ยาอิบาดีเลาอันนะอัวละกุมวะอาคิรกุมวะอินซะกุมวะจินนะกุมกานูอะลาอัตกอกันบิรจุลินวาฮิดิมมินกุมมาซาดะซาลิกะฟีมุลกีชัยอะโอ้บ่าวของข้าเอ๋ย แม้ว่าคนตั้งแต่คนแรกในหมู่ของเจ้าจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายของพวกเจ้าไม่ว่าจะยินหรือมนุษย์ทั้งหมด รวมตัวกันทำให้คนหนึ่งคนใดมีหัวใจที่ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ มันก็มิอาจที่จะเพิ่มอะไรในความ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ในอำนาจของพระองค์เลยแม้แต่น้อยอัลลอฮ์ ยาอิบาดีเลาอันนะอัวละกุมวะอาคิรกุมวะอินซะกุมวะจินนะกุมกานูอะลาอัฟจริกันบิรจุลินวาฮิดิมมินกุมมานะกซซาลิกะมินมุลกีชัยอา โอ้บ่าวของข้าเอ๋ยแม้ว่าคนแรกในหมู่ของพวกเจ้าจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายทั้งมนุษย์และจิน จะรวมตัวกันให้มีคนหนึ่งในคนใดในหมู่พวกเขาเนี่ยมีหัวใจที่เลวทรามต่ำช้ายิ่งไม่มีใครมีแล้วคนนี้เลวทรามต่ำช้ายิ่งมันก็ไม่ได้ทำให้อำนาจของข้านั้นบกพร่องเลยแม้แต่น้อยอัลลอฮ์ ยาอิบาดี ยาอิบาดีลาอันนะอัวละกุมวะอาคิรกุมวะอินซะกุมวะจินนะกุมกามูฟีศออีดินวาฮิดินฟะซะอะลูนีฟะอะตัยตุกุลวาฮิดินมัสอะละตะฮูมานะกซซาลิกะมิมมาอินดีอิลลากะมายันกุซุนมะมะคีตุอิซาอิซาอุดคิลันบะฮรอ โอ้บ่าวของข้าทั้งหลายแม้ว่าคนหนึ่งตั้งแต่คนแรกจนกระทั่งคนสุดท้ายทั้งมนุษย์และยิน ทั้งมนุษย์และยินมายืนขอ ทุกคนเนี่ยมายืนขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ในที่แห่งเดียวกันมาขอต่อข้าข้าสามารถให้ทุกคนได้ทั้งหมดในสิ่งที่เขาขอและเมื่อข้าให้ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็มิอาจที่จะทำให้สิ่งที่ข้าให้นั้น บกพร่องไปได้เลยแม้แต่น้อย ไม่อาจที่จะทำให้ความเดชานุภาพ อำนาจของพระองค์อัลลอฮ์ลดไปเลยแม้แต่น้อยที่อยู่หน้าที่ข้ายกเว้นเสมือนกับว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงเปรียบเทียบบอกว่าเหมือนกับเข็มหมุดที่มัน มันลงไปในทะเลและก็เอาขึ้นมาน้ำที่หยดลงไปนั่นแหละครับคือสิ่งที่มัน หายไป แต่ที่อยู่ในอำนาจของพระองค์เหมือนกับทะเลเนี่ยไม่ได้หายอะไรเลย ขนาดขอทั้งโลกนะ ขอทั้งโลกทั้งมนุษย์และยิน ก็มิ มิอาจที่จะทำให้อำนาจของพระองค์อัลลอฮ์ทรงลดไปได้เลย มาชาอัลลอฮ์ ยาอิบาดี อินนามาฮิยะอามาลุกุมอุฮซีฮาละกุมซุมมะอุวัฟฟีอุวัฟฟีกุมอียาฮะฟะมันวะญะดะค็อยรอนฟัลยะฮ์มะดิลลาฮะวะมันวะญะดะฆอยรอซาลิกะฟะลายะลูมันนะอิลลานัฟซะฮูรอวาฮุมุสลิม โอ้บ่าวของข้า โอ้ปวงบ่าวของข้าแท้จริงการงานกิจการ ที่ข้าคิดคำนวณให้กับพวกเจ้านั้นหลังจากนั้นข้าจะตอบแทนให้มันอย่างสมบูรณ์ดังนั้นใครก็ตามที่พบกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาให้เขากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์สรรเสริญต่อพระองค์อัลลอฮ์และใครก็ตามพบกับสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่มาประสบกับเขา อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีมาประสบกับเขาเขาก็อย่าได้ตำหนิ อื่นใดเลยนอกจากตำหนิตัวของเขาเอง บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม จากหะดีษบทนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์ยืนยันว่าอะไรรู้ไหมครับพี่น้องจากหะดีษกุดซีที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงบอกว่า ทั้งหมดบ่าวทั้งหมดอย่าได้อาธรรมซึ่งกันและกันบ่าวทั้งหมด จงขอต่อพระองค์และพระองค์อัลลอฮ์จะทรงให้ และการให้ของพระองค์อัลลอฮ์ทรงไม่มีลิมิต ท่านขอกันทั้งหมดทั้งโลกและพระองค์อัลลอฮ์ให้ทุกคนน่ะนะ มันก็มิอาจจะทำให้ ความยิ่งใหญ่อำนาจของอัลลอฮ์ทรง ตกต่ำไปได้เลย พระองค์อัลลอฮ์ทรงให้ได้แบบครบถ้วนสมบูรณ์อำนาจของพระองค์อัลลอฮ์ทรงอยู่อย่างนั้น เหมือนเดิม ต่อให้ทุกคนขอและพระองค์อัลลอฮ์ให้ทุกคนก็ตาม และที่สำคัญครับ เมื่อท่านสุดท้ายอะไรก็ตามที่เป็นความดีมาประสบกับท่านให้ท่านกล่าว อัลฮัมดุลิลละห์ และถ้าหากอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีมาประสบกับท่าน อย่าโทษคนอื่นโทษตัวของท่านเอง นะครับ มาชาอัลลอฮ์หะดีษบทนี้พี่น้องครับ อยากจะให้เรานึกถึงว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่เป็นคุณงามความดี นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงให้กับท่านกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์เยอะๆขอบคุณต่ออัลลอฮ์เยอะๆ และอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งไม่ดีให้ท่านเตาบัตกับเนื้อกับตัวและนี่เอง เป็นการบ่งบอกว่าท่านกำลังเป็นบ่าวของพระผู้เป็นเจ้าที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวของท่านหลายคนเคยหลงทางไม่ได้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่พระองค์กันนั้นหรือที่อัลลอฮ์ทรงให้ ทางนำกับพวกท่าน บางคนไม่ใช่มุสลิมสุดท้ายกลายมาเป็นมุสลิม บางคนคือเคยเป็นแนวทางที่หลงผิดสุดท้ายกลายเป็นแนวทางซุนนะห์เพราะอะไร อยู่ที่เบื้องบน คือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ทีนี้ครับเกร็ดความรู้เล็กน้อยหะดีษนบวีกับหะดีษกุดซีต่างกันอย่างไร หะดีษนบวีคือ หะดีษ คำพูดการกระทำการยอมรับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ไม่มีการอ้างกลับไปหาพระองค์อัลลอฮ์ ว่าอัลลอฮ์พูดแบบนั้นอย่างนี้แต่หะดีษกุดซีคือนบีพูดแต่ว่าอ้างกลับไปหาพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความแตกต่าง นะครับ ถึงช่วง Meem สามคำถามครับ อี พี ที่สิบสองนะครับหะดีษที่ยี่สิบสามและยี่สิบสี่ ข้อที่หนึ่งการทำความสะอาดคือครึ่งหนึ่งของการศรัทธาหมายถึงอะไร กอไก่ คือครึ่งหนึ่งของการศรัทธาตรงๆเลย ขอไข่หมายถึงการอาบน้ำละหมาด คอควายหมายถึงความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา เอาละฟังให้ดีนะ ข้อที่สองในหะดีษบทนี้ความอดทนเปรียบได้กับอะไร ความอดทนเปรียบได้กับอะไรกอไก่หลักฐาน ขอไข่รัศมีคอควายแสงสว่างงองูศรัทธา ข้อที่สามครับหะดีษที่ยี่สิบสี่ถูกเรียกว่าหะดีษอะไรหะดีษที่ยี่สิบสี่นี้ถูกเรียกว่าหะดีษอะไร กอไก่หะดีษนะบะวี ขอไข่หะดีษกุดซี คอควายหะดีษมัรฟูอะ งองูหะดีษซอฮีฮ์ นะครับยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามเราขอเราทรงตอบแทนคุณงามความดีใครก็ตามที่ตอบถูกทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับเดี๋ยวติดตามใน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวเจอกันยะซากุมุลลอฮุคอยรอนวะบารักัลลอฮุฟีกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์